ในส่วนของทบเนี่ยมีการชี้แจงนะว่ากรณีที่ทางกองทัพบกมีการขึ้นภาพให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่สองบนจอ แอล อี ดี ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นการเมืองนะคะคลิปเสียงนายกที่หลุดที่เป็นกระแสข่าวในช่วงนี้ค่ะ โดยพลตรีวินไทยสุวารีนะคะโฆษกกองทัพบกก็บอกว่าจากกรณีที่มีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับการปรากฏภาพการให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่สองบนจอ แอล อี ดี ของกองทัพบกซึ่งบางส่วนเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองที่เป็นกระแสในห้วงเวลานี้หรือไม่เนี่ยนะคะโดยบอกว่าขอชี้แจงข้อเท็จจริงว่าภาพดังกล่าวนั้นได้เริ่มนำเสนอผ่านจอ แอล อี ดี ของกองทัพบกตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วโดยเป็นการดำเนินงานตามแผนประชาสัมพันธ์ของหน่วยแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน ทั้งนี้นะคะกองทัพบกนั้นมีจอ แอล อี ดี ที่ใช้สำหรับการเผยแพร่ข้อมูลในเขตกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้น ห้า จุดด้วยกันซึ่งใช้ในการนำเสนอภาพแล้วก็วิดีโอนะคะวิดีโอซึ่งเกี่ยวข้องกับภารกิจแล้วก็การปฏิบัติงานของกองทัพบกตลอดจนนะคะในส่วนของข่าวสารต่างๆนะที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างต่อเนื่องตามปกตินะคะ